สวัสดีครับ วันนี้ผมพาราสเคิลกับเกม DOT ARENA นะฮะ วันนี้ผมจะมากด กล่องเบอร์เกอร์ ไม่เคยกดเลยเล่นมาตั้งนาน เคยกด 2 กล่องเอง แล้วก็ได้ตัวห่วย แต่ตอนนี้มีตังมีเพชรอยู่ 8,600 นะ กดครั้งละ 400 มันจะได้ปะวะ ไอตัวพิเศษน่ะที่ชื่อว่า เอคโค่ เนี่ย ตัวที่ต้องเติมเงิน เดี๋ยววันนี้จะมาลองกดดู เคยเห็นแอดมินในของตอนต้องกดเป็น 20 กว่าครั้งถึงจะได้ อันนี้ผมได้กดได้ 21 ครั้งนะ อันนี้ไม่ได้เติมเงินเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเติมเงิน แต่ว่าไม่ได้เติมเงินมานานละ อันนี้คือค่อยๆเก็บ หอมรอมริบมาเรื่อยๆเป็นเดือน ประหยัดนะ โอเค สาธุเถอะ ขอให้ได้ ขอให้ได้ จะได้มีตัวเติมเงินกับเขา ตัวแพงๆเนี่ย โอเค ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย กดครั้งเดียวได้ เฮ้ย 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 ไหนบอก 20 กว่าครั้ง ไหนบอก 20 กว่าครั้ง เฮ้ย
我的飞行器还需要改进。
เฮ้ยเฮ้ย โคตรเจ๋งเลย โคตรเจ๋งเลย เฮ้ย มาดู มาดู เฮ้ย ดวงดีเว้ย ดวงดีเว้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตอนแรกนึกว่าแบบ เฮ้ย เอาวะ เก็บเงินไปตั้งนานฮะ ไม่เป็นไร มันต้องได้ลงมา 20 กว่าครั้ง เอ็กโค 3 ดาวนะครับ ลอยขึ้นไป โอเค เป็นฮีโร่ใส่อินนะ skill ที่1เอ็กโคบินสูงและหลบการโจมตีจากนั้นจะบิน สุ่มความเสียหาย ยังไม่รู้ใช้ยังไงนะ เดี๋ยวลอง
高才能高人一等，才能高人一等，高才能高人一等，长得高才能高人一等，
เดี๋ยวผมจะลอง อัพไอ้ 4ท่าแล้วมาลองมาดู ดันอ่อนกัน
长得高才能高人一等，
พอดีเพิ่งอัพ skill ตัวอื่นไปนะ
得高才能高人一等。
อาจจะ มีท่าน้อย โอเค เอาสักอย่างละ4กระจายกระจายไป โอเค อัน ถ้ามันคือ บินสูงแล้วก็หลบการโจมตีอย่างนั้น บินเข้าหาศัตรูไล่ ออฟไฟใส่ศัตรู แบบสุ่มความเสียหายอย่างนั้น เอ็กโคจะล่าศัตรู และบินกลับจุดไม่รู้คืออะไร งงๆกับมัน นี่พ่นไฟง่ายๆ โยนถังน้ำมันใส่ศัตรู แล้วเมื่อศัตรูโดนไฟ ความเสียหายจะเพิ่มต่อเนื่อง โอเค ก็ทำให้ skill ไอ้พวกไฟของมันเนี่ย โดน damage ต่อเนื่องได้แรงขึ้น เอ็กโคใช้ระเบิดรีโมทโยนใส่ศัตรูสร้างความเสียหายแบบ AOE เมื่อระเบิดแรกเกิดสกัดกันขึ้นไปแล้วขยับศัตรู โอเค เรียกโดรนมา support โดยโดรนจะเพิ่มความโจมตีเวทและ buff ให้เอ็กโคจากนั้นโดยถึงจะเผา โอเค ประมาณนั้นไม่รู้คืออะไร อ่ะ ใส่ของให้มันหน่อย เฮ้ย ตกใจจริงๆนะเนี่ย เปิดกล่องได้ เคลียร์ได้ โอเค ตอนนี้มันเวล 50 นะ เดี๋ยวผมจะ กดไป กดไป ไปลองท่ามันก่อน มันก็จริงๆในไอเพจมันก็ขึ้นให้แล้วนะว่า
I'm useful, okay?
รีวิว Echo อ่ะเป็นยังไงแต่ผมเดี๋ยวผมมาลองกันดูไหนๆก็กดได้แล้ว โอเค
燃烧吧，
มาดู
英雄！
เผื่อคนอื่นจะได้ไปรับมือด้วย โยนถัง โยนเอาไม่มี damage โอเคโดรนอันนี้ป่ะ มันอาจอ่อนไปวะ เดี๋ยวผมไปหาด่านที่มันเก่งกว่านี้หน่อย มา โอ้ย โอเคโยนถังไปแล้ว เด็กโดนมายัง โอเคโดนมาโอเคก็เป็นระเบิดหมู่ แล้วก็ปล่อยไฟ แล้วถ้าเกิดเป็นโจรถังน้ำมันน่าจะทำให้ skill ต่อเนื่องโอเคกด ulti ดู ทำอะไรวะ โอเค ก็เป็น ตัวโจมตีหมู่นะ ที่โอเคผมก็ขาดพวกตัวพวกนี้อยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดครั้งเดียวได้เลยลองไปกดกันดูนะครับว่าจะโชคดีแบบนี้ผมไหม เห็นหลายคนบ่นตั้ง 20-30 ครั้งกว่าจะได้กดครั้งเดียวได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ผมอัพเสร็จจุติเสร็จอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันตามแบบของผมว่ามันใช้กับทีมไหนได้บ้างนะ เฮ้ยอะ ลองกดอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อได้ดาวเพิ่ม เนาะมันคงไม่โชคดีแบบนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเก็บตังค์แล้วก็เดี๋ยวตัวใหม่มาผมจะมากดให้ดูอีกจะได้มีตังค์มากดนะเอาตัวเดียวตอนนี้ได้แล้ว อย่าลืม Subscribe นะครับพลานาเซอร์เคิลไปก่อนครับสวัสดีครับคนกดโชคดีนะขอให้โชคดีแบบผมไปละครับ